ไม่ยอมจากฉัน
โอ้โหมาร้องเพลง
เธอไม่ใช่คู่ฉัน ลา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 ของอาจับก็วาย จับก็วาย จับก็วาย
ไป
หมดแล้วกู
ไม่ไปโดนหนักกว่านี้นะนะ
จริงๆเลยเชียวสารพีเนี่ย
ห้ามยังไงเนี่ยพ่อเห็นโดนกูก็โดนด้วยเนี่ย
ก็ พี่ทาโร่นั่นแหละได้บอกว่ารักฉันไงโอ้พอแพ้หน่อยนะวิ่งหนีมาเชียว
เอ้าแล้วทำไมไม่ไม่กลับมาก่อนนะไปเข้าไปทำไมมีแต่อันตราย
ตายเลยอย่างนี้ถ้าพ่อมาเห็นนะ ตายอย่างเดียวเลยโดนทั้งคู่เลยเนี่ย
เอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวไปหาว่านหางจระเข้ให้นั่งอยู่นี่ก่อน โอ้โหเป็นเรื่องเป็นใหญ่เป็นโตเว้ย
เยอะไหมเนี่ย
เยอะดิ
เหรอ
เป็นเวลาเดียวที่ขุนพลพัชรินผู้เป็นพ่อ
บ้าบอ ตายแน่เลยเนี่ยพ่อมาเห็น
ยังไม่ค่อยได้ โอ้ แม่โตไวเหมือนกันเว้ย เพิ่งโบกเมื่อวานเองพวดเลย เออ
เฮ้ย
พ่อไม่เป็นไร
ทำอะไรมึงทาโร่
ไม่เป็นไรไอ้ทาราไม่เป็นไรพ่อ
อะไรทาร้ายเป็นไรกูยังไม่ถามอะไรมึงเลย
อ้าวไง พ่อมาทำไมอ่ะ
นี่ กูมาหาลูกกูเนี่ย
พ่อ
หลายวันแล้วทาราไม่เห็นหน้าเลย
พ่อไอ้ทาราอยู่ในบ้านพ่อกลับไปเถอะ
ทำไมกูจะมาหาลูกกูมีสิทธิ์อะไรเนี่ยฮะ
ไม่มีอะไรหรอกทาราไม่สบาย
ไม่สบาย
พ่ออย่าเข้าไปเลย
ไม่สบายกูก็เป็นห่วงนี่เข้าไปดูใหญ่เลย
ไม่เอาไม่ต้องไป
ไอ้ทาราเป็นอะไรฮะ
มันนอนอยู่มันนอนอยู่จะไปกวนมัน
ไม่ให้กูได้ยังไงกูจะไปหามัน
ไม่ได้พ่อแกรู้ป่ะมันเป็นโรคระบาดนะน่ะ
มันเป็นโรคระบาด
เออ
เฮ้ยไอ้ทาโร่
เออ
มึงจะปล่อยไว้ยังไง
ทำไม
โรคระบาด แล้วมึงพาไปโรงพยาบาลเหรอ
ไปมาแล้วกลับมาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาตังค์ไปไม่พอ
มึงเอาตังค์มาเท่าไหร่
ห้าสิบตังค์
แล้วทำไม
มันเป็นโรคระบาด
ไอ้บ้า มึงจะบ้าหรือไงโรคระบาดนี่มันหมายถึงว่าโรคร้ายที่เขาเป็นติดติดต่อกัน
แกคิดดูดิขนาดมุกอย่างเงี้ยยังมีคนขำ
ก็เจ้าจะขำมึงอยู่แล้วแหละ
เออ พ่อ
หนีไป
พ่อกลับไปเถอะไม่มีอะไร
อย่ามาเล้าหรือไอ้ทาโร่
พ่ออย่าอย่า
กูจะกลับไปหาทาราลูกกู
ไม่เอา
หนีไป
พ่ออย่า
ทารา
พ่อ มา
ลูกลูกเป็นนางอายแต่เมื่อไหร่เนาะ
อืมพ่อแกเข้ามาได้ยังไงเนี่ย
ไอ้หนู
พ่อมาเอง
พ่อมาหาลูก
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วทำไมไม่หันหน้าคุยกับพ่อเลยเนาะ ทารา
เออเออ
เป็นไรหรือเปล่าลูก
พอพอดีว่าทารา
เป็นไรมากหรือเปล่า
ไม่สบาย
ฮะทาราพ่อ
กลับไปเดี๋ยวแกติดเดี๋ยวแกติดกลับไป กลับไปเถอะเดี๋ยวแกติด
ทารา
เดี๋ยวพ่อจะติดนะ
ขอพ่อดู
เออไป
อย่า
หน่อย
กลับไปเถอะพ่อ
พ่อ
เป็นอะไรนะลูก
เป็นโรคระบาดพ่อกลับ
สบาย
ทารา ไม่หยุดมองดูแผล ไม่หยุดแล ดูหน้า ใครทำกับลูกทารา ใครว่ามันกล้า มายาม ด้วยบาดแผล ที่ปรากฏ ทำให้ จะหมด ความงาม ทารา
พ่อ
ใครทำเจ้า ฮะ
มันชื่อฟ้าขนอง ทาราก็ลูกมีเครือ เคยเป็นลูกเสือ เจ้าป่า ก็ เป็นช้างมีงา ที่สง่า งดงาม พ่อ คนที่มันฟันหน้าทารา มันชื่อฟ้าขนองเป็นลูกของไอ้ฟ้าสถานนะพ่อ
ฟ้าขนอง ฟ้าสถานอย่างนั้นเหรอ
พ่อต้องแก้แค้นให้ฉันนะ ลูกจะรับดาบให้เร็วด่วน ลูกจะ รับทวนให้แหลมคม ลูกจะย้อนกลับ ไปถล่มที่มันมาข่มเหยียดยาม จะกลับไปฆ่า ไอ้ฟ้าขนองให้ มันมองเห็นลาย มันกรีดหน้า ท้าทายเป็นเครื่องหมายคำถาม มันเป็นเครื่องหมายคำถามก็จะตามไปตอบ อันความแค้นลูกจะออกเอาไปตอบ คำถามไอ้ฟ้าขนองมันต้องนิ่ง เมื่อลูกเป็นสิ่ง คำราม พ่อพ่อช่วยทาดาแก้แค้นมันให้ได้นะพ่อ
ทารา พ่อไม่ยอมให้เจ้าเจ็บตัวไปฟรีแน่
จ้ะพ่อ
เพลงดาบของเจ้า มันยังแกร่งไม่พอลูกเพราะฉะนั้นแล้วไอ้ทาโร่ มึงช่วยซ้อมให้มือเพลงดาบให้ทารา เพื่อวันรุ่งหน้าเจ้า ต้องชำระบัญชีแค้นไอ้ฟ้าสถาน
ได้จ้ะพ่อ พ่อสอนฉันหน่อยนะ
เอามาลูก เต็มที่ลูก
ซ้อมซ้อมตั้งใจซ้อม
และแล้วการต่อสู้ก็เกิด
ซ้อมหนักด้วย ซ้อมเบาๆมันเจ็บแผล
เอาทุกคนโปรดทราบทุกคนโปรดทราบ บัดเดี๋ยวนี้ พระองค์ท่านฟ้าสถาน และฟ้าขนองพร้อมด้วยกำลังทหารเสด็จผ่านหมู่บ้านแล้ว
ทารา
ผ่านบ้านมา
อยากชำระบัญชีแค้นไหม
เสื้อใครอ่ะ
มันมาถึงที่
มาแล้วครับ
รถทะเบียนยอหญิงรอเรือนะครับหกสองหนึ่งสี่ สามกงเก้าศูนย์หนึ่ง ศูนย์นะครับและก็หนึ่งกค ห้าแปด สามนะครับขยับรถเลยครับ
โอ้โห
มาแล้วครับ
ไปแล้วครับ นำทีมโดย ดาวตลกเจ้าโรงพัก ไปแล้วเนี่ยไอคนเนี้ยฟัน โอ้โห จังไรทั้งพี่ทั้งน้อง ไปแล้วครับโอ้โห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 นี่ครับน้องเบลเอวองอาจ อายอาย
ใช่หรือเปล่าทารา
ไอ้ฟ้าขนอง มันนั่นแหละเป็นคนฟันหน้าทารา
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นจบไป บาดแผลอยู่บนใบหน้าของเจ้า ครั้งนี้ มันต้องชำระสะสางลูก
อยากจะขอแก้มืออีกครั้ง